เออไม่มีหวังเลยไอ้ที่นักธนูไป ไอ้นักธนูแม่งเจ็บสัตว์ โอ้โหเอาตายไอ้เหี้ยเอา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 ไอ้เหี้ยนี่สู้มึงไม่ได้ทั้งนั้นเอา
เลือดไป
เอาไอ้เหี้ยนั้นไอ้เหี้ยนั้นเอาไอ้เหี้ยนั้นตายไปแล้วไบร์ทไอ้เหี้ย จมหมอกไปแล้วเอา
ตาย
ไปแพ้ไอ้เหี้ยไบร์ท
คือถ้ามีอะไรบังอะมองไม่เห็น ว่ามึงก็ต้องโดนนักธนูซัดล่วงเหมือนกันสัตว์
ดักที่นักธนูไว้
วิ่งตามวงก็พอเดี๋ยวไอ้ใบมีตันอยู่
นี่เรียบร้อยไอ้สัตว์เทคนิคแมน นี่ไงไอ้เหี้ยอุปกรณ์อ่ะมึง
เทคนิคแมนว่ะ
ไอ้เหี้ยนักไอ้เหี้ยจะตายแล้วอ้าวเกมพลิก
เกมพีคแล้ว
อ้าว
ไอสัตว์อย่างเหี้ย ตันอีกสโลด้วย
นี่ นี่ตัวที่ไว้ทำไม่ได้เลย
ตัน ไม่ได้ตัวไว้ทำไม่ได้เอ้าโดนตันเหี้ย
โอ้ ระเบิดมึงหรือระเบิดมันวะเมื่อกี้
มัน
โอ้
เจ็บ
ร้อง
ร้อยมันอติ
ไอ้เหี้ยร้อง
แตก
มันอยู่ในวง
มันรอมานายไว้หมดเหรอวะโอ้มันก็ไม่ไม่ทันไอ้ไบค์อยู่ดีไอ้สัตว์
โดนวงบีบก็ตายอยู่ดีอ่ะไอ้เหี้ยเลือดแม่งคนละเรื่องเลย ตายไอ้สัส
กดอมตะใส่ด้วย
เฉย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย ดีนะเป็นเหี้ยใบรอด ถ้าเป็นเหี้ยคุ้มหรือเป็นกูรอดเนี่ยมึงก็จีจีได้เลยสัญญาได้หวัง
อืม ก็แตก damage สักเจ็ดหมื่นกว่าไบค์